พริกบางช้างมานะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เสียมันออก นะคะ ตัดก้านตัดส่วนที่เสียของมันออก แล้วพอพอเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำเปล่า เนี่ยป้าน้องล้างทิ้งสามน้ำเพราะเพราะมันมีทั้งฝุ่น แล้วก็ ไม่รู้ว่า เออ เวลาเขาตากเนี่ย หมาเหมือมันไปย่ำ คนย่ำอะไรแล้วฝุ่นนะคะป้าน้องก็ล้างสามน้ำเสร็จแล้วก็คั้นใบรางจืดค่ะ คั้นใบรางจืดแล้วใส่เดี๋ยวแช่ไว้นะคะ มัน เพราะพริกนี่เขาคงจะฉีดยาด้วยล่ะค่ะ ป้าน้องจะไม่ซื้อพริกป่นกินนะคะ พริกป่นเนี่ยเขาไม่เลือกส่วนที่เสียก้านเขาป่นกันไปหมดนี่ป้าน้องเลือกแต่ส่วนดีๆค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ เดี๋ยวแช่น้ำใบรางจืดไว้ สักพักนึง แล้วล้างแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตากค่ะ เวลาตากป้าน้องก็จะมี มีมุ้งตากนะคะ ป้าน้องจะมีมุ้งตาก ไม่ได้ตากกับพื้นนะคะห้อย เขี่ยที่มุ้ง กันแมลง ป้าน้องไปร้านอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยใส่ เอ่อพริกป่นนะคะ เพราะที่เขาขายเนี่ยเขาไม่ได้ล้างด้วยซ้ำไปแล้วก็ ปนปนกันไปหมดเธอไปเอาถุงที่แม่ทิ้งมาหน่อย แม่ใส่ในนั้น เอ้ยถุงกิโล เลือก เลือกก้านแล้ว แล้วที่มันเสียเสียเนี่ยค่ะฟอฟอเนี่ยเป็นเชื้อราเนี่ยเลือกออกหมดนะคะป้าน้องจะไม่เอาเลย ถ้าเผื่อเขาทำขายเนี่ยเขาใส่ปนกันไปหมดค่ะป้าน้องจะไม่เอา เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะไปล้างไปสี่น้ำแล้วนะคะอันนี้แช่น้ำใบรางจืดค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งฝุ่น มีทั้งยาฆ่าแมลง ที่เขาฉีดไว้นะคะ เสร็จแล้วป้าน้องก็จะมาใส่มุ้งนะคะ ตัวอะไรตอมไม่ได้ค่ะเกลี่ยแล้วก็ตากไว้ให้แห้ง ตากให้แห้ง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปคั่วเอาไปอบก่อนค่ะแล้วก็มาคั่ว ถ้าเผื่อคั่วทีเดียวมันจะไหม้ เอาไปอบมันจะกรอบแล้วก็มาคั่วนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็เตรียมตะไคร้หั่นผักชีใบเลื่อยใบมะกรูด หั่น ตากตากแห้งแล้วก็ไปคั่วแยกกันคั่วนะคะมันสุกไม่เท่ากันแล้วเดี๋ยวมาปั่นรวมกันค่ะนี่คือพริกป่นป้าน้องนะคะสะอาดสะอ้าน หอมค่ะใครมากินติดใจทุกคนป้าน้องจะไม่ซื้อพริกป่นที่เขาป่นขายนะคะเขาไม่เลือก เสียเสียทิ้งการเกินเขาปนเข้าไปหมดแล้วแถม เออไม่ล้างด้วย เพราะมันฉีดยามาด้วย แล้วมันมีฝุ่น บางทีเนี่ยเขาตากไว้กับพื้นดินนี่หรือจะมีอะไรปูก็ตามแต่บางทีเขาก็ตากกับถนนเนี่ยค่ะ บางทีก็มีพลาสติกปู หมามันก็ไปคุยคุยก็ฉี่ก็อึใส่ ป้าน้องต้องล้างให้สะอาดค่ะ ถูกหลักอนามัยค่ะ ดูว่าพริกที่ ตากไว้เนี่ยเขาแห้งไหมคะ เขาแห้งแล้วเดี๋ยวก็เอาไปอบอบแล้วก็คั่วค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้ ใบมะกรูดผักชีใบเลื่อยที่หั่นไว้ เอ่อผึ่งลม หรือตากแดดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาคั่ว อบแล้วก็คั่วค่ะ จะเป็นพริกป่นที่ถูกหลักอนามัยนะคะ เช้ามาป้าน้องก็จะเดินถอดรองเท้าย่ำหญ้าเนี่ยค่ะ เพื่อให้ไฟฟ้าสถิตเนี่ยวิ่งจากร่างกายเราลงสู่ดินนะคะ แล้วก็ จะ เดินไปเดินมาหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็จะรับ วิตามินดีจากแสงอาทิตย์ค่ะ บางท่านหมอบางท่านเนี่ยบอกว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลย มันไม่เกี่ยว แต่ป้าน้องเชื่อค่ะ ไม่งั้น ฝรั่งเนี่ยคนทั่วโลกเขาไม่นอนอาบแดดนะคะ ที่เขาอาบแดดเนี่ยก็เพื่อให้ได้ วิตามินดี เพราะวิตามินดีเนี่ยมีอยู่ในแสงแดดค่ะ ถ้าเผื่อร่างกายเรามีแคลเซียมฟอสฟอรัสพอแต่ไม่มีวิตามินดีนะคะ ร่างกายก็จะเอาแคลเซียมเนี่ยไปใช้ไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ เขาก็จะเป็นโรคกระดูกบางกระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ เห็นไหมคะฝรั่งเนี่ยเขาพยายามอาบแดด นะคะ ป้าน้องเชื่อค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็สอนให้ป้าน้องเนี่ยเดิน ถอดรองเท้าเดินบนยอดหญ้า ตอนเช้าเนี่ยทุกวันนะคะ แล้วก็รับแสงแดด แสงแดดจะมีประโยชน์มากที่สุดก็คือช่วงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ นอกจากนั้นก็ต้องระวังนิดหน่อยอย่าโดนมาก มันจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะ นี่ป้าน้องก็เพาะผักเห็นไหมคะ ต้องทยอย อันนี้ เอ่อ อะไรสวิตชาร์ตค่ะ เนี่ยต้นเขาเล็ก เห็นไหมคะ ก้านเขาจะแดงๆสวิตชาร์ต ต้องทยอยพักเพาะไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีผักตะไคร้นะคะ ผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดป้าน้องหั่นฝอย แล้วก็จะเอาตากแดดค่ะ เพื่อได้รับวิตามินดี แล้วให้เขาแห้งค่ะ เพราะถ้าเผื่อเราเอาไปคั่ว แห้งไม่สนิทเขาจะขึ้นราค่ะ กลัว ถ้าเผื่อท่านไม่มี มุ้งตากอันนู้นป้าน้องมีสี่อันแต่ไม่รู้เด็กเก็บไว้ไหนค่ะ ท่านไม่มีก็ใช้กระด้งก็ได้ค่ะ แล้วป้าน้องก็จะใช้ฝาชีครอบ กันนกกันอะไร มาขี้ใส่หานะคะ ตอนน้ำท่วมใหญ่ เนี่ยค่ะ ป้าน้องเก็บพริก เอ่อแช่ แช่ไว้พริกขี้หนูค่ะพริกใหญ่ ตอนนี้พอ พอน้ำท่วมใหญ่เนี่ยไฟดับหรือ ต้องย้ายสถานที่เนี่ยค่ะเราขนไปไม่ทัน กลับมา ก็เน่าหมดค่ะก็เลยเกิด ไอเดียหรือความคิดขึ้นมาว่า เนี่ยเรา ช่วงที่ เอ่อเกิดวิกฤตเนี่ยค่ะ พริกป่นเนี่ยช่วยได้ดีที่สุดนะคะอย่างน้อยอยู่นอกตู้เย็นเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้เป็นเดือนอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเขาก็อยู่ ได้ นานนะคะ เพราะว่า ถึงแม้เราจะไม่มีขาดอาหาร ผักสดอะไรเนี่ยเรามีพริกป่นเนี่ยแล้วเราเตรียมอาหารแห้งอย่างป้าน้องเตรียม เตรียมซอสมะเขือเทศ เอ่อ เตรียมซอสเย็นตาโฟ แล้วก็ โปรตีนเกษตรค่ะ ตอนนี้ป้าน้องอยากกินกับอยากกินเย็นตาโฟ ช่วงที่น้ำท่วมนะคะออกไปซื้อก็ไปไม่ได้ผักก็หายากค่ะป้าน้องมักจะปลูกต้นแคเตี้ยไว้เขาก็มีดอกแคค่ะ อันนี้ป้าน้องทำไงรู้ไหมคะ เออ เราอยากกินอ่ะเย็นตาโฟอ่ะผักบุ้งเราก็มีไม่พอมันก็มีนิดหน่อยป้าน้องก็เก็บดอกแคเนี่ยค่ะ มาล้าง ล้างแล้วก็ ลอก เอ่อ กลีบเลี้ยงออก แล้ว แล้วก็เอาเกสร ตัวผู้ตัวเมียมันออกนะคะเพราะตรงที่เป็นเหมือนม้าเนี่ยค่ะหัวม้าเนี่ยมันจะขมแล้วป้าน้องก็มาลวกแล้วหั่น ก็ใส่แทนผักบุ้งค่ะปรากฏว่าอร่อยค่ะ ใช้โปรตีนเกษตรเนี่ยแทนเต้าหู้ แล้วก็ เราก็ จะใช้ เอ่อ มันไม่มีอะไรก็ใช้แค่โปรตีนเกษตรนะคะกับผัก แล้วก็ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเตรียมน้ำซอสต่างๆไว้ค่ะ นี่ป้าน้องก็เริ่มเตรียมแล้วนะคะ ทุกคนอย่าประมาทนะคะมันจะเกิดจริงหรือไม่จริงเราเตรียมไว้ก็ไม่เสียหายโดยเฉพาะถ่านเนี่ยนะคะ เตรียมไว้เถอะค่ะเตาอังโล ไฟฉาย ไม้ขีดเทียน นะคะเตรียมไว้ ป้าน้องจะมีผักในสวนเห็นไหมคะ ผักในสวนป้าน้องเยอะมาก <laughs> เดือนหนึ่งก็ ก็ไม่อดตายอะค่ะแล้วป้าน้องจะมีส้มจี๊ดค่ะ จะมีส้มจี๊ด นู่นนะคะต้นส้มจี๊ดแล้วก็มีมะนาว นะคะ ออกไปซื้อไม่ได้ป้าน้องก็มีอยู่ในบ้านนะคะ จะมีอยู่ในบ้าน พริกขี้หนู มีหมดค่ะ ผักจินจูฉาย เนี่ยค่ะ ผักกาดหอม ผักกาดเอ่อ เขียวน้อย เขาจะเหมือนมัสตาร์ดค่ะ กินกับลาบก็ได้ เนี่ยใบแมงลักมีหมดนะคะ ใบสะระแหน่ นะคะ มะเขือพวง เห็นไหมคะ มีหมด เนี่ยค่ะพริกขี้หนู แล้วนะคะ ร้อยยี่สิบองศาห้านาทีพอค่ะนะคะ อีกสักพักหนึ่ง ให้มันเย็นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปคั่ว คั่วไฟอ่อนๆค่ะ คั่วอีกทีนะคะ เพราะว่าเราอบพอแห้งค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบยี่สิบนาที แล้วก็เอา เอามาคั่วอีกที อย่าคั่วไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆ ไม่งั้นเขาไหม้แล้วมันจะเป็นเชื้อของมะเร็งค่ะ คั่วให้มันไฟอ่อนๆ ให้มันสุก มันจะได้หอม คนเร็วนะคะ เอาทัพพีกดๆให้เขาโดนกระทะมั่งค่ะ กดๆไว้ให้เขาโดนกระทะมั่ง ไม่ใช่คั่วไปคั่วมา ไฟอ่อนๆนะคะ เขาจะดับไฟนะคะ แล้วยังคั่วต่อได้อีกสักพักนึง เพราะถ้าเพื่อใช้ไฟแรงพริกเขาจะไหม้ ใช้ไฟแรงพริกเขาจะไหม้ก่อนนะคะ ดับไฟแล้วคั่วต่อได้คั่วก่อนนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เราหั่นผึ่งลมผึ่งแดดไว้แล้วค่ะ เราหั่นตะไคร้ บางๆนะคะ ผึ่งลมผึ่งแดดไว้แล้วก็คั่วค่ะ ยังไม่ต้องคนบ่อยนะคะ กดให้เขาโดนกระทะมั่ง บางคนใส่ไปแล้วเขี่ยใหญ่ คั่วตะไคร้นะคะ เอา ทัพพีกดกดยียีเขาค่ะค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจนมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วดับไฟค่ะ คั่วต่อได้อีกพักนะคะ ถ้าเกิดเราคั่วทั้งปิดไฟอยู่เขาจะไหม้ก่อนค่ะ ผักชีใบเลื่อยใส่คั่วด้วยกันได้ค่ะ อันนี้ได้ อย่าคนบ่อยนะคะ ใช้ทัพพีให้มันติดกระทะค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาไปบดนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมี เครื่องหมายขาวๆเนี่ย กดลงไปแล้วก็ใส่ บิดให้ ให้มันตรงเครื่องหมาย
ตรงกันกัน
ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย ตรงกับกุญแจล็อกอันนี้นะคะ เขาถึงจะเข้าไม่งั้นปั่นไปเดี๋ยวครกกระเด็นค่ะ อันนี้เขาล็อกแล้วนะคะ
นะคะ
เอาพริกใส่แล้วก็เอาตะไคร้คั่วใส่ ผักชีใบเลื่อยกับ เอ่อ ใบมะกรูดใส่ไปค่ะ แล้วก็ช้อนหยาบๆใส่นะคะ เดี๋ยวปิดฝา ช้อนพริกใส่ลงไป เกลี่ยเอาที่มันยังหยาบอยู่ ไปนะคะ ไปใส่ครก มันจะมีที่หยาบอยู่ส่วนข้างบนนะคะ ไข่คั่วใส่กับใบมะกรูดคั่วทีเดียวนะคะ ต้องปั่นเบาบ้างแล้วก็หยุดค่ะ ไม่งั้นมอเตอร์จะไหม้ค่ะ ใช้ใช้สเปตูล่าเกลี่ยให้มันเข้ากัน อย่าปั่นแรงๆ ทีเดียวจบนะคะ ไม่งั้น ใบเอเครื่องจะไหม้เอา
ใส่แล้ว
ไอ้ผักชีใบเลื่อยตะไคร้ หกใส่เลยไม่ต้องหยิบ หกใส่เลย ค่อยๆปนกันไปนะคะ ต้องใช้สเปตูล่าขูดมันให้หมด สเปตูล่าเนี่ยวางลงไปแล้วก็ กดมันค่ะ มันจะแนบเนื้อแล้วมันจะขูดออกหมด มันเป็นพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากัน เพราะว่าเวลาเราใส่ ไอ้ใบมะกรูด ตะไคร้หั่นผักชีใบเลื่อยหั่นคั่วเนี่ย เราใส่ไม่เท่ากันค่ะ เอามาเกลี่ย ช้อนหยาบๆไปปั่นมัน แล้วก็ผึ่งไว้ไม่ให้มันแห้งอีกทีนะคะ ให้มันแน่นอนว่ามันแห้ง มันจะได้ไม่ขึ้นรา ป้าน้องจะไม่ซื้อกินเองค่ะพริกป่นเนี่ยหอมหอมใครมากินพริกป่นบ้านป้าน้องบอกหอมมาก แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะสะอาด มีกลิ่นหอมสะอาด เดี๋ยวป้าน้องจะเอาเม็ดเจียเม็ดแฝกป่นลงไปค่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มโปรตีนดีและไขมันดีนะคะค่อยๆโรยใส่ เพิ่มโปรตีนดีไขมันดีค่ะในพริกป่นจะได้ไม่ได้กินพริกป่นเฉยๆ พอแล้วพอแล้วให้เข้ากันค่ะแล้วผึ่งไว้ให้แห้ง นี่คือพริกป่นของป้าน้อง ป้าน้องใส่เม็ดเจียเม็ดแฝกกระงาคั่วเข้าไปด้วยค่ะเพิ่มโปรตีนดีและไขมันดี จะได้ไม่ได้กินแต่พริกเฉยๆ โอ้ลืมเอาพริกขี้หนูป่นเข้าไปด้วยจะให้มันเผ็ดต้องเอาพริกขี้หนูป่นเข้าไปด้วยนะคะ ลืม อันนี้พริกใหญ่ล้วน ไม่เผ็ดมาก ตามธรรมดาป้าน้องจะเอาพริกขี้หนูป่นเข้าไปด้วยหรือเดี๋ยวป่นทีหลังก็ได้ค่ะ คนกินเผ็ดมากก็ ก็ใช้พริกขี้หนูป่น กินเผ็ดน้อย เนี่ยค่ะก็ใช้ พริกใหญ่พริกบางช้างนะคะเนี่ยเขาจะแดง เนี่ยก็เกลี่ยไว้ให้แห้งแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใส่ขวดค่ะ เอาไว้กิน แล้วก็เข้าตู้เย็นก็จะอยู่ เป็นปีค่ะ ผึ่งไว้ให้แห้งอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เพื่อให้แน่ใจ จะได้ไม่ขึ้นราแล้วก็จะเก็บใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ก็จะแบ่งไปให้ลูกสาว ขวดหนึ่งป้าน้องก็จะเก็บไว้ สองขวดค่ะ พ่อไปให้เขาเขาไม่รู้แล้วค่ะ บางทีเขาก็ไปให้เด็กชายหมด ทำทียากนะคะ <laughs> จำแล้วจำอีก นี่เป็นวิธีถนอมอาหารชนิดหนึ่งค่ะพริกป่นที่ทำเองสะอาดและปลอดภัยค่ะคราวนี้ไม่ได้ใส่พริกขี้หนูนะคะจะให้เผ็ดมากหน่อยก็ใส่พริกขี้หนูเอ่อ ต้นสนเข้าไปด้วยค่ะ หรือจะจินดาก็ได้นะคะตากแห้งใส่เข้าไปด้วยเอาคั่วแล้วก็ป่นใส่เข้าไป ใส่นิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ เพราะเราไม่ต้องการเผ็ดมากค่ะต้องการเผ็ดมากก็เพิ่มทีหลังได้ค่ะหรือจะแยก ต่างคนต่างป่นก็ได้นะคะป่นที่เก็บไว้ได้นานนะคะ เออ ยิ่งช่วงนี้เขาบอกให้เตรียมอาหารไว้อาหารแห้งน้ำไฟถ่านถ่านไฟฉาย นะคะข้าว เอ่อป้าน้องเส้นพวกน้องป้าน้องไม่ชอบใช้มาม่าค่ะป้าน้องก็จะใช้วุ้นเส้น เอ่อเส้นก๋วยจั๊บ เส้นปอเปี๊ยะ หรือก๋วยเตี๋ยวจันทบุรีค่ะ แล้วก็เส้นหมี่ซั่ว อะไรพวกนี้ค่ะจะเตรียมไว้ขนมจีน จะจำเป็นเราก็เอามาลวกกินค่ะแล้วมันเก็บไว้ได้นานค่ะ